พี่แปมขอซื้อผลปีศาจ Blox Fruits หน่อย
ไหนครับน้องมีงบเท่าไหร่โอ้ยมีแบงค์ร้อยมาแล้วอยากได้ผลอะไรอะ
อยากได้ผลโมจิ
ผลโมจิคือไม่โมจิมันเก่าไปแล้วครับมันนานไปแล้วเดี๋ยวนี้ผลใหม่มาก็คือผลจิ้งจอกเดี๋ยว100 บาทพี่จะให้ผลจิ้งจอกแล้วกันโอเคไหมโอเคเข้าเกมมาเลยนะโอเคเดี๋ยวเจอกัน ใครสนใจเทรดผลทักมาได้ครับและแน่นอนผลที่ลูกค้านะครับสนใจที่สุดก็คือคิดซุนเนะครับทุกคนมาครับคนนี้นะครับผมเป็นสาวที่เล่น Blox Fruits นะเว้ยเป็นผู้สาวจริงๆนะไม่ใช่ผู้ชายนะทุกคนครับคนเนี้ยเดี๋ยวเรารอเขาเข้าเซิร์ฟวีพี่มาฝากหน่อยครับเสื้อแป๋มวัดดวงนะครับจากพี่เองนะครับตัวเนี้ย15 Robux ใครสนใจนะครับผมดูที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยหรือพิมพ์ไปว่า WDWD เว้นวรรค RED Les นั่นแหละครับได้เลยนะครับฝากด้วยนะครับเสื้อตัวเนี้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนครับคนนี้ผู้สาวของจริงนะเนี่ยดูครับต้องขอบคุณลูกค้าคนนี้มากครับอุ้ยแต่งตัวใส่สร้อยฉลามด้วยนะเว้ยเห็นบอกว่าจะไปล่าเลเวียธานนะทุกคนโอ้โห เดี๋ยวพี่ขอใส่คิซึเนะไปก่อนละกันนะครับล่าเลเวียธานล่าเลเวียธานนะเดี๋ยวเป็นหนึ่งรอดูก่อนว่าเขาผลพอหรือเปล่าเขาใส่ประตูมาให้ด้วยว่ะอุ้ยเดี๋ยวพี่แถมทีเล็กไปให้ละกันนะทุกคนนะครับเล่นมันเหมือนกันนะพี่ว่าผลทีเล็กเนี่ยเป็นผลแปลงร่างที่แบบตึงสุดละตอนเนี้ยให้ทีเล็ก ให้ทีเล็กนี่ให้ทีเล็กแถมไปนะครับพี่กดยอมรับเลยจ้าวง่ายๆแค่นี้เลยครับทุกคนฝากด้วยนะครับร้าน WDWD Shop ไก่ตันอันดับหนึ่งภาคอีสานครับผมของแท้จบไปหนึ่งครับจบไปหนึ่งโอเคครับเขาบอกว่าเขากำลังจะไปล่าเลเวียธานนะครับคนนี้พี่ก็เลยเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันใช้อะไรอยู่วะ6หมัดบวกผลแมกมาเฮ้ยล่าเลเวียได้อยู่นะแต่ต้องมีเพื่อนนะครับเนี่ยอ๋อรหัสนี้ซื้อจากร้านพี่ค่ะขอบคุณครับต้องไปจัดเสื้อมาหน่อยแล้วเนี่ยต้องไปจัดเสื้อแปมวัดดวงมาใส่ละสีแดงๆใส่ล่าเลเวียธานได้แบบตึงๆเลยเป็นไงผลปีศาจในตัวสามารถขายได้เงินจริงๆเว้ยทุกคนอันนี้เดี๋ยวแปะสลิป wallet ของลูกค้าให้ด้วยแล้วกันเนาะตอนลูกค้าโอนเงินให้ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่า Blox Fruits สามารถหาเงินได้นะครับขอแค่พวกเรานะครับมีสมบัติในเกมหรือก็คือพวกผลปีศาจพวกเนี้ยนะครับคือมันมีคนอยากเล่นอยากได้เยอะมากนะครับมีแบบตลาดเกิดขึ้นนะครับคนซื้อคนขายในเกมมีเยอะมากนะครับสำหรับเกม Blox Fruits วันเนี้ยพี่ก็เลยจะเอาผลปีศาจที่เรามีในเกมแบบเนี้ยทุกคนนะครับที่แบบว่าเป็นผลที่ต้องเอาไปเทรดอย่างเงี้ยนะครับพวกผลพวกเนี้ยนะครับสายฟรีสามารถหาได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาผลปีศาจพวกเนี้ยมาขายกันนะครับมาดูกันว่าในคลิปนี้เราจะได้กันกี่บาทเตรียมตัวที่คาเฟ่ครับถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วไม่กดไลค์นะขอให้สุ่มได้ผลจรวดทั้งปีมากดไลค์กันด้วยเฮ้ยน้ำแข็งเดี๋ยวพี่จะทำน้ำแข็งตื่นอยู่เดี๋ยวเราเอาผลปีศาจไปขายกันทุกคนฮะนี่ครับทุกคนตอนนี้พี่ได้โพสต์ที่ WDWD Shop นะครับใครสนใจเทรดผลทักมาได้เลยครับรับแค่ wallet นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้ออกคลิปบ้างแล้วก็ จะมีผลไหนบ้างนะครับในวันนี้เราจะได้เงินกี่บาทอ่ะไปดูกันมาต่อกันกับคนที่2นะครับให้คนดูทายว่าผลอะไรครับออเดอร์รอบนี้เป้งเฉลยครับผลที่ขายดีที่สุดอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะดูละกันมาละโอ้โห อย่างนี้จะว้าวุ่นละครับใส่ได้ไหมเนี่ยใส่ได้ไหมโอ้โห มาแบบนี้นะครับเอาไงดีเขาไม่มีผลอื่นแล้วนะครับทุกคนผลเสือก็ใส่ไม่ได้ว่ะมังกรไหมมังกรกับโมจิงั้นเอามังกรก็ได้เขาไปสุ่มมาได้ผลสไปซ์อ่ะเดี๋ยวพี่ลองสุ่มดูเขานึกว่าจะสุ่มได้ผลแดงนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ลองสุ่มดูเหมือนกันขอหน่อยเว้ยไม่ต่างกันเลยเพื่อนไม่ต่างกันเลยเอามันดวงเกลือไม่ต่างกันเลยว่าโอเคครับเขาบอกว่าให้พี่ใส่มังกรไปก่อนนะครับแล้วเอามังกรมาแลกเสือจากนั้นเอาเสือไปแลกจิ้งจอกโอ้โหหลาย step มากมาเราทำได้อยู่ละลองใส่มาก่อนลองใส่มาก่อนโอ้โห ไม่ถึงครับโอเคครับว้าวุ่นมากๆเลยนะครับเหมือนแบบเทรดให้ผู้เล่นใหม่เลยทุกคนก็ต้องทำ step ประมาณนี้นะครับมาแลก3รอบเพื่อที่จะส่งคิซึเนะให้ลูกค้านะครับโอ้โห โอ้ my god แลก3รอบโอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่มาอุดหนุนผลปีศาจมีถาวรละเฮ้ยคืออะไรวะมีถาวรคิซึเนะถาวรหรอเก็บไว้แลกคุ้มๆเฮ้ยคืออะไรวะโอเคนะฮะไปติดตามแป๊บเดี๋ยวเราเจอกันคนที่3รอบนี้นะครับผมเป็นผลสาย PVP แบบตึงๆสาย combo แบบแจ่มๆนะครับนั่นก็คือผลโม จินี่นะครับผมความแตกต่าง 42% อ้าวไม่พอเฉยเลยเอาไงมันไม่พออีกแล้วหรอ2 เปอร์และประเด็นคือพี่เพิ่งเทรดไป3รอบนะครับก็ 2% เพื่อนทำไงเพื่อน 2% ทำไงไม่ได้ถึงจะแลกกับโมจิได้ครับทุกคน2 เปอร์เองอะหรือเขาไม่อยากเสียผลปีศาจตึงๆไปวะใส่มาได้นะพี่แถมให้ไปเดอร์ จนมากไม่มีโมจิเลย อยากได้ผลบาเรียแมกมาผลสั่นอะไรพวกเนี้ยใครสุ่มแล้วมา drop ให้พี่หน่อยดิโอ้โหผลจรวด ผลจรวดได้จรวดมามีใครสุ่มอีกไหมเฮ้ยแมกมาระเบิดเหรอเฮ้ย แมกมาได้แมกมาจริงเหรอเอาน้องคนนั้นไปไหนแล้วน้องคนนั้นน่ะน้องคนนั้นน่ะโนสองอยู่ไหนโนสองอยู่ไหนโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหมานี่ไง เป็นไงครับเส้นทางการเทผลของเราอ่ะอุ้ยคนเมื่อกี้ผลจิ้งจอกคนนี้ผลโมจิครับกว่าจะเทได้ต้องขอบคุณน้องที่สุ่มได้ผลแมกมามากๆนะครับจัดไปทางการส่งของเราต้องดูพี่นี่มันของจริงกันจริงๆว่ะนี่แหละครับ FC แป๋มวัดดวงเรียบร้อยครับ 4/5 ขอบคุณมากอันนี้เป็นลูกค้ามาจัดเอาวันนี้จะพามารับคูปอง15 บาทจากร้าน WDWD Shop นะครับทุกคนครับให้ทุกคนมาที่หน้าร้านนะครับแล้วกดไปที่กิจกรรมนะจากนั้นนะครับมันจะพาทุกคนมาที่หน้าเพจ WDWD Shop นะครับให้เรากดไปที่คำว่ารีวิวนะครับแล้วให้ทุกคนเขียนรีวิวได้เล ยนี่นะครับรีวิวจากลูกค้านะครับนี่เลยนี่เลยหลังจากที่ทุกคนเขียนรีวิวความประทับใจของร้านเสร็จแล้วนะครับให้แคปหน้าจอแล้วก็กดส่งข้อความไปหาแอดมินได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมแอดมินก็จะให้คูปองทุกคนเอามากดใส่ที่เมนูแลกคูปองนะครับนี่ครับใส่คูปองเข้าไปปุ๊บทุกคนก็จะได้มา15 บาทนะครับร้านเรานะครับผมอัปเดตสต็อกทุกวันนะครับมีสินค้าหลาย map ใน Roblox เลยนะครับมาเรียกรับชมมาเรียกซื้อกันได้นะครับพิกัดร้านหน้าช่อง YouTube พี่หรือกดดูคำอธิบายใต้คลิปได้เลยรอบนี้นะครับผมรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่าน้องคนนี้มาแล้วครับได้ทำการมาซื้อผลมังกรจากพี่ไปนะทุกคนครับมาสักทีเถอะมังกรอัปเดตใหม่อ่ะขอได้ไหมเดือนนี้แล้วอ่ะอัปเดตใหม่ทั้งทีขอได้ไหมวะเดี๋ยวพี่ใจดีด้วยไงเดี๋ยวพี่แถมโอ้ยโมจิเขามีแล้วว่ะแมมมอสอ่ะแถมแมมมอสไปให้น้องเขาหน่อยละกันมีอะไรใส่มาหรือเปล่าครับผมบอกเลยครับถ้าใครเป็นผู้เล่นฟรีนะครับผมสามารถแบบว่าตามหาผลปีศาจที่ drop ใน map หรืออะไรพวกนี้นะครับไปหาทำภารกิจเอาได้นะครับแล้วเอาผลมาขายเนี่ยคุณก็ได้เงินจากเกม Blox Fruits แล้วครับคนซื้อเยอะแยะเชื่อพี่เรียบร้อยนะครับฝากด้วยนะครับไก่ตันจาก WDWD Shop เดี๋ยวเราไปต่อกันนี่ครับนี่ฮะขอฝากเสื้อแป๋มวัดดวงในเกมด้วยนะครับทุกคน15 Robux เท่านั้นมาครับคนนี้คนที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผลที่ขายดีที่สุดนะครับที่คนสนใจกันมากที่สุดนั่นก็คือผลมังกรเว้ยทุกคนมังกรเป็นผลที่แบบมีแต่คนสนใจนะครับน่าจะรออัปเดตใหม่นะทุกคนนะครับต้องรอดูอะเมื่อไหร่มันจะอัปเดตเนาะโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับที่พี่ถ่ายคลิปเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยพี่ก็จะลดราคาไก่ตันพิเศษละกันนะครับทำคอนเทนต์อย่างงี้ด้วยนะศุกร์เสาร์อาทิตย์รอติดตามที่ร้าน WDWD Shop ลดไก่ตันพิเศษรอเจอกันมาแล้วเว้ยหลบไปจ้าหลบไปพี่ขอนั่งพี่ขอนั่งอุ้ยใส่ตามาพี่จะนั่งกับคนนี้เนี่ยไทย5149เนี่ย มาเลยครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งเก้าอี้ครับผมรับพลังผลคิสึเนะจากพี่ไปนะครับขอบคุณที่มาปิดคลิปให้พี่ด้วยนะอันนี้ก็เป็นแบบกิจกรรมเป็นคอนเทนต์จาก WDWD Shop นะครับทุกคน 43% เฮ้ยเอาละครับตอนนี้เขาต้องใส่อะไรมาถึงจิ้งจอกหรือเปล่าครับเขายอมใส่กาวิตี้มาทุกคนโอเคถึงแก จัดไปเลยครับคนปิดคลิปให้พี่เลยนะคนเนี้ยตอนนี้พี่ทำผลปีศาจแลกเงินในเกมอยู่นะครับตอนนี้ผลคิสึเนะก็เป็นผลที่แบบราคาแพงที่สุดนะทุกคนนะครับเราเหลือ9ผลละส่วนมังกรต้องรออัปเดตนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววจะอัปเดตเลยนะฮะใครที่แบบไม่อยากจะพลาดอะไรแบบนี้นะครับฝากด้วยครับไอ้ตันจาก WDWD Shop นะครับเพจร้านเลยอะเผื่อมีกิจกรรมอะไรนะครับเราก็จะลงอัปเดตนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวช่วงนี้ต้องโชว์สมอหน่อยครับช่วงนี้ไอ้ตันจิตหมัดสมอลดราคานะช่วงนี้ฝันไลท์เห็นผีฝันดีเห็นผีครับผมจุ๊ก